สวัสดีครับผมศรีกรุงอรุณสวัสดีนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์นะครับวันนี้ผมอยากจะมาคุยพวกท่านเกี่ยวกับเรื่อง ระบบ อบรมของผมนะฮะเรามีอบรมความรู้ให้กับสมาชิกทุกท่านเลยขณะที่ผมนั่งบรรยายอยู่เนี่ยนั่งพูดอยู่ท่านเนี่ยนี่คือห้องประชุมของผมจุได้ประมาณ80คน ผมมีห้องอย่างนี้ ปัจจุบันนี้อยู่36ห้อง เพราะฉะนั้นผมมีสาขาอยู่36สาขาบางพื้นที่ก็ สามารถนั่งได้30คน60คนเชียงใหม่ก็เป็นสาขาใหญ่ของผมก็นั่งได้ 60-70 คนกันคนที่เข้ามาเป็นสมาชิกศรีกรุง ขั้นแรกต้องอบรมความรู้พื้นฐาน ซึ่งเราเรียกว่า first step first step ก็คือให้ความรู้กับท่านก็คือหนึ่งเรื่องประกันรถยนต์พรบ นะเพราะฉะนั้นท่านยังต้องรู้ด้วยว่าพรบเบี้ยเท่าไหร่ ไม่งั้นท่านจะคุยกับลูกค้าได้ไงรถเกิดชนคนละ ตายเท่าไหร่ บาดเจ็บรักษาเท่าไหร่นี่คือความรู้ที่ต้องรู้พื้นฐานล่ะ ประเภท1 2 3ประเภท1คุ้มครองอะไร2คุ้มครองอะไร3พรบ2บวก3บวกนั่นคือสิ่งที่ท่านต้องรู้ล่ะ เกิดมีเรื่องลูกค้าเคลมยังไง บริษัทประกันภัยรับผิดชอบเท่าไหร่ระบบของเรานะ first step ให้คุณเรียนรู้พื้นฐานทั้งหมดซึ่งนอกจากผมบรรยายแล้วผมก็จะมีบรรยายอยู่ในคลิปวิดีโอด้วยให้คุณ ทดลองดูขั้นตอนต่อไปก็คือ next step นั่นคืออีกขั้นหนึ่งที่คุณจะเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็น PA non motor นะเราพร้อมหมดทุกอย่างที่จะให้ความรู้กับสมาชิกเราที่เข้ามาต่อไปคือระบบออนไลน์ เทคโนโลยีนี้ทันสมัยเลย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในส่วนไหนของโลกคุณก็ขายประกันภัยรถยนต์ได้ ประกันวินาศภัยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยี เราให้คุณเรียนรู้เพื่อจะรู้ด้วยว่าคุณจะสื่อสารยังไงในโลกกว้างออกมา คุณอาจจะแจกเบอร์ชัวเดี๋ยวนี้เขาใช้ Google ใช้ Facebook ใช้ Line เพื่อนคุณอยู่ในส่วนไหนของโลก ซื้อประกันภัยได้หมดเลย First step next step เราออนไลน์ เรามีระบบติวสอบให้คุณเรามีคู่มือในการติวสอบ หลายๆชุด ให้คุณก่อนที่จะไปสอบ มาติวกับเรา ข้อสอบจะออกตรงไหนเรามาวิเคราะห์กัน เรามาเรียนรู้กันสักวันหนึ่งวันที่คุณจะไปสอบในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยนะ ข้อสอบน่าจะออกอะไรบ้างคุณต้องเข้าใจกับมันแล้วก็พาคุณไปสอบที่คอพ.ไม่ว่าจังหวัดไหนก็ได้นะซึ่งบางทีคอพ.อาจจะไม่สามารถเปิดได้ก็อาจจะเปิดนอกรอบในตามสถานที่ต่างๆซึ่งเราจะไปขอให้เขาเปิดให้ระบบประกันภัยเราสามารถที่จะให้ความรู้กับท่านได้เลย แม้กระทั่งต่ออายุท่านสอบผ่านแล้ว1ปีผ่านไปท่านจะต่ออายุท่านต้องอบรม10 ชั่วโมงแรกเราก็มีสถานที่อบรมให้ท่านเพื่อต่อบัตรต่อบัตรต่อครั้งหนึ่งครั้งสอง ครั้งสาม แล้วก็ต่อ ครั้งที่4ก็คือ5ปีต่อครั้งหนึ่ง นั่นคือความรู้ที่เราให้กับประชาชนเรามีศักยภาพพอละ เราเหมือนกับโรงเรียนเล็กๆที่สอนให้กับประชาชนรู้เลยว่าสิทธิในการเรียกร้องประกันภัย ถ้าเกิดมีเหตุจะเรียกร้องไง เบี้ยที่คุณจ่ายเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมมีสโลแกนพูดมาตั้ง30 กว่าปีแล้วที่ผมจะเข้ามาในวงการนี้ ให้นึกถึงผลประโยชน์ประชาชนหนึ่งเบี้ยต้องถูกนะ คุ้มครองต้องดีบริการต้องเยี่ยมนั้นได้ค่าคอมน้อยหน่อยไม่เป็นไร อย่ามองค่าคอมเป็นหลักมองถึงผลประโยชน์ลูกค้า เขาได้รับการคุ้มครองเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อประกันไปไม่อยากเกิดเหตุเลย แต่ถ้าเกิดเหตุเขาต้องไม่เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุดคนทั่วๆไปจะเก็บเงินสัก200,000 300,000เพื่อมาประกันตัวผู้ขับขี่ ยากมากชนคนบาดเจ็บสาหัสตำรวจต้องจับเขาเข้าคุกก่อน แล้วจะเตรียมเงินสักแสนหรือ200,000มาประกันตัวตัวเองอะยากมากผมเชื่อว่ายากมาก เพราะฉะนั้นถ้ามีประเภทหนึ่งประเภท2ประเภท3มีเงื่อนไขเรียกว่าเบลบอลหรือประกันผู้ขับขี่ บริษัทก็มีวงเงินประกันตัว ให้กับลูกค้าแต่ก็ยังมีจุดเสียโดยเฉพาะปีใหม่สงกรานต์นะฮะประชาชนขับรถชนคนตายในช่วงสงกรานต์หรือปีใหม่ บริษัทมีพันธบัตรอาจจะไม่สามารถใช้ในเดี๋ยวนั้น สมมติว่าเกิดคุณชนคนตายในวันสงกรานต์นะบริษัทก็จะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมนำพันธบัตรไปประกันตัวคุณ พนักงานสอบสวนหมายถึงตำรวจเนี่ยอาจจะไม่ประกันตัวก็ได้แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าไอ้พันธบัตรใบนี้เนี่ยของจริงหรือเปล่า แล้วประกันตัวผู้ขับขี่คนไหนล่ะแล้วก็ต้องไปทำเรื่องที่ธนาคารธนาคารหยุดก็ไม่สามารถประกันได้เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านอาจจะติดคุก 4-5 วัน เรามีการบริการพิเศษ ซึ่งเราก็ทำมาตั้ง30 กว่าปีละ เรามีเงินสดออกมาประกันตัวท่านออกมาก่อนเลยขอให้พนักงานสอบสวนบอกว่าประกันยอดวงเท่าไหร่100,000 200,000เราประกันตัวออกมาด้วยเงินสดเราซึ่งมันก็ไม่ได้ไปใช้พันธบัตรไม่ต้องไปรับรองอะไรนะประกันออกมาเลย แล้วถึงเวลาอีกสัก7 วัน 10 วัน บริษัทประกันภัยก็ไปเปลี่ยนหลักทรัพย์เราคืนมานี่คือการบริการที่เราคิดว่าเราไม่อยากให้ประชาชนที่ซื้อประกันภัยผ่านศรีกรุงต้องมาติดคุกข้ามวันข้ามคืนแต่ท่านต้องไปหลบหนีนะไม่ใช่ชนแล้วท่านหนีพอชนแล้วหนีปุ๊บเนี่ยตำรวจจับได้เนี่ยเขามีสิทธิ์ไม่ให้ประกันตัวนะซึ่งผมมีเงินเท่าไหร่ก็ประกันตัวไม่ได้นี่คือข้อวิเศษสุดที่ศรีกรุงมอบให้กับท่านนะไม่ว่าเรื่องอบรม first step next step ระบบออนไลน์ F8 นะติวสอบแล้วก็พาท่านไปสอบเพราะฉะนั้น เราบริการคุณจนทั้งลูกค้าลืมว่าเบี้ยเราแพงกว่ายังอยากจะซื้อกับเราเลย เบี้ยเราไม่แพงนะครับลูกค้าหลายๆคนบอกว่าถ้ามีบริการอย่างนี้แพงหน่อยไม่ว่ากันเรายังยึดอยู่นะเบี้ยถูกคุ้มครองดีบริการเยี่ยมจากศรีกรุงโบรคเกอร์ครับขอบคุณครับ ผมทำได้คุณ ก็ทำได้ครับ